จังหวัดพังงาเปิดงานโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและนำร่องโครงการเมืองสุขภาพดีบนวิถีไทย นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงานโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและโครงการเมืองสุขภาพดีบนวิถีไทยจังหวัดพังงาที่โรงแรมมุกดารารีสอร์ทแอนด์สปาตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่า โดยมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจากอำเภอคุระบุรีอำเภอกระปงอำเภอท้ายเหมืองและอำเภอตะกั่วป่าและเครือข่ายแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านและภาคีอื่นๆเข้าร่วมงานจำนวน 2,700 คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าจังหวัดพังงามีการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องและเป็นจังหวัดนำร่อง1 ใน 5 ของประเทศที่ดำเนินโครงการเมืองสุขภาพดีบนวิถีไทยของกระทรวงสาธารณสุขอีกทั้งมีพลังคนอาสาสมัครสาธารณสุขที่เข้มแข็งมานานกว่า 30 ปี ปัจจุบันความสำเร็จของการพัฒนางานสาธารณสุขในระดับชุมชนนับว่าอาสาสมัครสาธารณสุขเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญยิ่งและจากการทำงานของอาสาสมัครสาธารณสุขที่ได้รับการพัฒนาด้านความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาพอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่การทำงานเชิงรุกในทุกพื้นที่ทุกชุมชนต่อไปโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนสุขภาพตำบล นอกจากนี้ยังมีการขยายความเข้มแข็งไปสู่เครือข่ายหมอพื้นบ้านเครือข่ายภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านยาและสมุนไพรที่มีความหลากหลายในจังหวัดพังงาตลอดจนร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรด้านสุขภาพที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมไว้ให้ยั่งยืนตลอดไป